ยืดตัวขึ้นเขมวท้อง สูดลม กลั้นลม ปล่อยลมอมยิ้ม เริ่มต้นใหม่ เขมวท้อง ยกตัวขึ้น ยกไหล่ขึ้น สูดลมเบาๆ ยาวๆ ลึกๆ ทำจิตใจให้ผ่อนคลายสบายๆ สูดลมเข้าเบาๆ สบายๆ เป็นลมธรรมชาติ ลมช้าๆทำจิตว่าง จิตโล่งจากความคิด จากความกังวล จากความเครียดทั้งหลาย สูดลมเข้าไปเบาๆเต็มแล้วปล่อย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 เริ่มต้นใหม่สูดลม กลั้นลมปล่อยลม อมยิ้มไว้ เวลามีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอมยิ้มไว้ เราเกิดมาเป็นมนุษย์โชคดีที่สุด พบพระพุทธศาสนา แล้วพบอานาปานสติ พบลมหายใจ ที่มีมี สัพพัญญูมีผู้รู้สอนให้ปฏิบัติเรื่องลมหายใจ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ไม่ได้หา แต่นำมารักษาโรคจิตโรคใจโรคกาย รักษาความเครียด รักษาความกังวล ความงุนง่าน ความหงุดหงิดผิดหวัง รักษาความเศร้าสร้อยเหงาหงอย นะชำระหนี้ชำระสินปลดหนี้ได้ทันทีเลย เพราะเรามาเจริญอานาปานสติ ปลดหนี้ปลดสินนะคะ ปลดล็อกกรรมได้ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ถ้าเราเจริญอานาปานสติเสมอๆ เขาจะปลดล็อกกรรมให้เรานะ ที่จริงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมันบรรจุไว้ในจิตใจเรานะ ที่เราทุกข์นะ เพราะว่าเราสะสมเจ้ากรรมนายเวรบาปอกุศล นะ ความโศกเศร้าทั้งหลาย ความไม่ดีทั้งหลาย หรือความ ที่เราไปกินอาหารผิดไป อยู่ในที่ไม่ปลอดภัย อยู่ในที่ที่ไม่สงบสงัด อยู่กับคนที่เพ่งโทษจ้องโทษให้กัน มันสะสมไว้หลายภพหลายชาติ ชาตินี้เรามาชำระหนี้ชำระกรรมชำระเวรด้วยกันขมวท้อง ยืดตัวขึ้น ยกไหล่ขึ้น สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม อมยิ้มไว้นะคะ พวกลูกจะพบความอิสระของจิตแน่นอนค่ะ ตรงนี้แหละที่ลูกจะอิสระจากทุกข์ก็ตรงนี้เอง ต้องลงมือปฏิบัตินะคะ อานาปานสติ ลมหายใจ ดับทุกข์ ดับความคิด ดับจิตตสังขาร ดับภพ ดับชาติ ได้เพราะลมหายใจ เราไม่ต้องไปหาเหตุหาผล ลมหายใจเขาจะทำหน้าที่ให้เรา เพียงเรามีสติสัมปชัญญะอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลา ให้เห็นลมเข้าจมูก ให้เห็นลมออกจมูก เวลาลมเข้าให้เราเห็นแล้วก็อยู่ข้างในนั่นแหละ ไม่ต้องตามออกมานะ เวลาหายใจออกจะตามออกมานะ ให้อยู่ข้างใน อยู่กับลมข้างใน อยู่กับเวทนาและความรู้สึกภายในร่างกาย ลมมันจะออกมาข้างนอกปล่อยมันนะเดี๋ยวลมใหม่เข้าไป สูดลมเข้าเบาๆยาวๆลึกๆกลั้นไว้ซะหน่อยแล้วปล่อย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  ขณะปล่อยเราไม่ต้องตามลมออกมานะจิตและสติอยู่ภายในเลย ให้ดูว่ามันมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอะไรเกิดขึ้นไหม เขม่วท้องไว้นะ นะขณะสูดลมเขม่วเขม่วท้องไว้เลย พอปล่อยลมแล้วก็ปล่อยท้องได้แล้วก็เขม่วใหม่อย่างนี้แหละก็คือทำท้อง ทำท้องเนี่ยพองพองยุบพองยุบนั่นเองแต่แม่ใช้คำว่าเขม่วท้องเพราะว่าให้มันเป็นสภาวะเวทนาและความรู้สึกข้างใน ไม่ให้เป็นท่องจำนั่นเอง นะเขม่วท้องนี่มันเป็นอาการที่เราทำท้องแบนใช่ไหมเขม่วท้องแล้วก็ปล่อยท้องก็คือเลิกเขม่วนั่นเอง ถ้าเริ่มเขม่วก็สูดลมขึ้นสูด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 ลมยาวๆเบาๆลึกๆช้าๆนะอย่าทำไวนะลูกนะมันจะเหนื่อย ทำช้าๆสำคัญที่สุดทำช้าๆเขม่วท้องไว้ยกไหล่ขึ้นสูดลมสูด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 ลมสูดลมเบาๆยาวๆลึกๆช้าๆกลั้นไว้สักหน่อยปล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 ่อยให้สูดลมเขม่วใหม่ แล้วเขม่วท้องยกตัวขึ้นยกไหล่ขึ้นสูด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 ลมกลั้นลมไว้แล้วก็ปล่อยลมอมยิ้มไปด้วยนี่แหละทำแค่นี้แหละทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนก็ทำแค่นี้แหละ ผลปรากฏการบรรลุธรรมนี่ธรรมะเขาจะจัดการให้เรานะ เราอย่าไปอยากบรรลุธรรมนะ เรามีหน้าที่สูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มทำลมธรรมชาติทำลมเบาๆสบายๆ หน้าที่ของเราคือทำจิตว่างจิตโล่งทำจิตให้เป็นกุศลจิตใจดีไว้ ส่วนบรรลุธรรมเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของธรรมะเขาจะบอกเราเองว่าขนาดนี้เราบรรลุธรรมแล้วนะบรรลุโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีหรืออรหันต์ จิตมันจะบอกเองเลยธรรมะมันจะบอกเอง ลูกอย่าไปคิดว่าเอ๊ะเราบรรลุธรรมตรงไหนแล้วเนาะ ไม่ต้องไปหาเหตุหาผลนะลูกนะ ไม่งั้นเราจะเป็นจิตตะสังขารจิตส่งออกทันทีเลย เริ่มต้นใหม่ขแมวท้องสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม ทำจิตใจโล่งโปร่งเบาสบายๆชีวิตเราได้ตรงนี้แหละมีค่าที่สุดเลย เกิดมาทั้งชีวิตเรามานั่งสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอันนี้คือช่วงเวลานาทีทองช่วงเวลามีค่า เราได้ชำระหนี้ชำระสินชำระกรรมชำระเวรนะ แล้วเราชำระหนี้ชำระสินอะไรทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเราจะอิสระจากทุกข์นะ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด คือเกิดในชีวิตประจำวันนี่แหละขณะเราเกิดความโกรธเนี่ยเราเข้าทุกขติภูมินะเราเกิดแล้วเกิดในนรกแล้ว เกิดความแค้นนี่เราเกิดในนรกแล้วนะเป็นทุกขติภูมิเลยอบายภูมิเลยจิตของเราเศร้าหมอง เกิดความอิจฉาริษยานี่ก็เข้าทุกขติภูมินะ เกิดจิตเศร้าหมองจิตโศกเศร้าเลยนี่แหละเรียกว่าความเกิดนะ เกิดหมั่นไส้คนนั้นคนนี้เกิดความแค้นเกิดชิงชังคนนั้นคนนี้ นะเกิดโกรธเกิดแค้นเกิดความอาฆาตพยาบาททั้งหลายนี่คือความเกิดเกิดขณะปัจจุบันนี้แหละขณะวันนี้แหละ ขณะตรงที่เราอยู่ในชีวิตนี่แหละ ถ้าเรามาหยุดตรงนี้ก็คือมาเขม่าท้องตั้งตัวขึ้นยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้นี่นะ โอ้ยลูกเอ๋ยลูกขึ้นสวรรค์ขนาดนี้เลยนะ สวรรค์มันจะอยู่ตรงนี้เอง พอขึ้นสวรรค์แล้วมันจะอยู่ชั้นพรหมนะ ชั้นพรหมคือความสงบสงัดสันติมาก จิตไม่มีทุกข์อะไรเลยนะคะดื่มด่ำในรสพระธรรมเลย อยู่สวรรค์สักพักหนึ่งเราต้องกลับมาที่ลมหายใจด้วยนะ ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม ทำไปทำมาให้หลายๆชั่วโมงแล้วมันจะขึ้นออกจากเอ่อออกจากสวรรค์แล้วเข้าสู่พรหมอรูปพรหมจากนั้นจิตมันจะสลัดคืนสู่ความว่างจิตว่างจิตไม่มีความเครียดความโกรธความเกลียดใครนะ จิตไม่มีความกังวลความอิจฉาริษยาไม่มีความโศกเศร้าเสียใจอันนี้จิตอิสระจิตอริยะนะ จิตเข้าสู่ผู้ห่างไกลจากกิเลสนั่นเอง จิตไม่ทุกข์ไม่แค้นจิตไม่กังวลเอาเรื่องงานมาคิดไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาคิดไม่เอาเรื่องส่วนรวมมาคิดขณะที่เราปฏิบัตินี่แหละ แล้วมันจะเกิดความอิสระของจิตขณะที่เราไปใช้ชีวิตประจำวันนะลูกทั้งหลาย ตรงนี้แหละลูกลองทำดูนะคะ ขมแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มไว้ แล้วลูกจะพบจิตอิสระจิตนิพพานขณะที่เราปฏิบัตินี้เองขอให้ลูกสมหวังสมปรารถนา